สวัสดีครับผู้ชม ก็ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ ไปพบกับทิดโยคนซื่อเป็นเซอร์คนบ้านะครับ คนหล่อแต่ไม่โก้นะครับ มาวันนี้เราก็ทำใจนะครับเนาะ ก็ซักผ้าก่อน นะ ใส่เองซักเองนะครับเนาะ นี่ ยังมีเมียครับจะมีเมียจะซักให้ผ้าให้เมียเลยครับ เป็นคน ใจดีนะครับคนรักเมียรักครอบครัวนะครับเนาะไอ้ยา หลอกไว้ก่อนเผื่อมีสาวไหนหลงกล <laughs> มาแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้ ก็ว่ากันไป ชีวิตนี้ เนาะ ก็ช่วยกดไลค์ให้นำแน่ถูกใจให้นำแน่เด้อครับ ใจถึงพอใส่เองซักเองนะครับเนาะ วางเขาแล้วอยู่ดีๆก็มีคนมารักเสียให้ ครับมันซักไม่เป็นแล้วครับนะผ้า ซักไม่เป็นแล้วครับนะ หยอกหลอกหยอกครับ ซักมาแต่เกิดนะครับซักมาแต่น้อยนะครับซักเองซักคนเดียวนะครับ ตั้งแต่เป็นนักเรียนนะครับนะอยู่ป หกซักเอง รีดเอง แต่รีดไม่เคยรีดนะครับเคยใช้แต่ แช่คามนะครับเนาะเป็นชุดนักเรียนนะครับจากสมัยเด็ก นะมันก็เลยติดเป็นนิสัยเอง ชอบพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดนะครับเนาะเพราะไม่มีใครเข้ามาช่วยเราหรอก เฮ้ยหยอกหยอกเราเล่นช่วงนี้ไม่มีเงินซื้อเครื่องซักผ้าครับ ก็อย่าลืมนะครับไม่ต้องกดไลค์กดแชร์นะแม่เด้อคลิปนี้ขออนุญาตซักผ้าก่อนเด้อครับนะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นภาพที่ไม่น่าดูเด็กๆจำอายุก็สิบแปดควรใช้พิจารณาในการรับชมนะครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย